นี่นะคะ ไปทำการหาซื้อขวดนมให้น้องนะ นี่ แล้วก็ อันนี้จะเป็นน้ำนมแพะ เดี๋ยวลองดูกันเนาะว่าน้องจะกินไหมเอ่ย นี่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ทำการล้างขวดนมให้น้องแล้วเนาะ เดี๋ยวจะเอานมมาใส่ให้น้อง อันนี้ที่ร้านแนะนำว่า ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วนะคะ ใส่ตู้เย็นสามารถอยู่ได้7วันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า น้องจะกินไหม นะคะ ไอ้หนู กินนมก่อนลูก สิงโต สิงโตครับ สิงโตครับกินนมมันนะ สิงโต น้องจะกินนมไหมเนี่ย กินนมไหม สิงโตกินนมก่อนเร็ว สิงโต สิงโตกินนมกัน สิงโตกินนมกัน นะ สิงโต เอาสิงโตกินนมมัน สิงโตกินนมกันลูกอ่ะ กินนมกันนะอ่ะเลย อ่ะกินนมก่อนลูกอ่ะ นะกินนมกัน นะกินนมกันมา อ่ะ แม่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  แม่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  กินแล้ว น้องกินแล้วน้องกินแล้วแม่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  ดูดสิลูก กินไม่เป็นนะน้องกินไม่เป็นอ่ะ อ่ะกินนมกันลูกอ่ะ อ่ะแม่แม่กัน อ่ะแม่แม่กันเลยอ่ะ แม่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  แม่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  กินอ่ะกินนมกันเลยลูกเร็วเร็ว เร็ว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 กินนมกันอ่ะเอาแม่แม่กัน แม่แม่กัน แม่แม่กันเร็ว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  แม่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  ไหน อ่ะ หรือเราจะเจาะรูเล็กไปเนี่ย อ่ะกินนมมันแม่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  ได้ไหมลูกได้ไหม กินนะกินนะน้องกินนะ นี่นะลูกกินอ่ะ แม่แม่นมกัน อ่ะ <laughs> ทำไมน้องเคี้ยวจุกเงี้ย ทำไมน้องไม่กินนม หนูกินนมก่อนลูก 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 น้องกำลัง ทำความคุ้นเคยกับจุกนมใหม่อยู่นะตอนนี้ กินไหมเนี่ยฮะ หนูกินนมก่อนลูกอ่ะ น้องสิงโต สิงโตครับ สิงโตครับอยู่นี่ครับลูก สิงโตครับอยู่นี่ครับลูกมา กินนมหมดแล้วนมไม่ชื่นใจก่อน หนูไม่กินนมหนูจะไม่โตนะลูกมา แล้วมานอนกันมานอนกัน เดี๋ยวจะมุดหนีไปไหนอีกแล้ว น้องมุดหนีใหญ่เลย มุดหนีใหญ่เลยกินนมกันแล้วลูกนี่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 นมอยู่นี่ลูก สิงโต สิงโต อ่ะนมอยู่นี่ลูกอ่ะ เร็วๆให้นมก่อนแม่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  อ่ะแม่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 อ่ะอ่ะเร็วเร็วเร็ว น้องหลบไปแล้วอ่ะ